สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับ Channel GuideGame นะครับ วันนี้เราก็ อยู่กับเกม Dark Souls 3 นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ Up Level นะฮะ แต่ก่อนจะ Up Level เราต้องไปถึง ปราสาท เขาเรียกว่าเหมือน เหมือน home นะฮะ หรือจุด จุดศูนย์รวมของเรานะฮะ center ของเรา ตอนนี้เรายังไม่ถึง center ของเรานะครับ center ของเราก็จะมี คนที่ช่วย up level ให้เราได้นะฮะ แล้วก็ สามารถดึงคนที่เราไปเจอตาม quest ต่างๆ ระหว่างทางนะฮะ เอามาที่ center เราได้นะครับ โอเค ก่อนที่ไป center เราจะต้องผ่านสำหรับ Dark Souls สามนะฮะ ต้องมาผ่านบอสตัวนี้ก่อน เราลองดูว่าจะสู้ได้ไหมนะฮะ หรือจะตายก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็มันยังไม่ตื่นขึ้นมานะครับ จะต้องถอดดาบออกมาก่อนนะฮะ ค่อย เราก็ฟันก่อนเลย อย่าลืมล็อกเป้านะครับ กด อาร์ สาม นะฮะ ผมได้บอกหรือยังว่าล็อกเป้าต้องกดอะไร โอ้ย กดผิด จังหวะนี้ต้องกระโดดหลบนะฮะ กดผิดปุ่ม ต้องกด X โอ้ย เห็นไหมฮะ ไม่ได้เล่นนาน นี่ฮะ กระโดดหลบให้ถูกจังหวะ มันจะมีร่างสองขึ้นมาแล้ว รู้สึกไอ้ตัวนี้มันจะแพ้ไฟนะฮะ จะตายแล้ว อีกนิดเดียว เรียบร้อยนะฮะ โอเค เราก็ได้ดาบเกลียวมานะฮะ ดาบเกลียวเนี่ยแหละครับ จะเอาไว้ เปิดบอนไฟที่บ้านของเรานะฮะ ผมเรียกว่าบ้านแล้วกันนะฮะ center ก็ได้เรียกว่า center ของเรา เดี๋ยวมาเปิดประตูนะฮะ โอเค นี่แหละฮะ center ของเราจะอยู่ที่นี่ คาร์บอนเราได้ soul มา สามพัน นะฮะ เอาไป up level ซึ่งเราต้องไปอัพที่ center ตรงนี้แหละครับ ก็ไปที่ center ก่อน นะฮะ ก็คือ Firelink Shrine นะฮะ แต่ผมเรียก center แล้วกันง่ายดี ก็จะมีน้องคนนี้อยู่นะฮะ น้องตาบอด
Welcome to the bonfire, Unkindled One. I'm a firekeeper.
อ่าเขาเป็น Fire Keeper นะฮะ
I tend to the flame and tend to thee. The lords have left their thrones and must be delivered to them. To this end I am at thy side.
นี่ฮะ ก็พอคุยเสร็จนะฮะ เราสามารถ level up ได้นะฮะ
Very well. Then touch the darkness within thee. Take nourishment from these sovereignless souls.
โอเคนะฮะ ทีนี้เลเวลนะฮะ ตอนนี้เรามีเลเวลเก้านะครับ เราสามารถอัพได้สองเลเวลนะฮะ ซึ่ง soul นะฮะ ตอนนี้เรามีอยู่ สามพัน นะครับ แต่ละเลเวลก็ต้องการ soul ไม่เท่ากันนะฮะ ยิ่งเลเวลสูงก็จะต้องการ soul มากนะฮะ โอเค ทีนี้แต่ละ attribute นะฮะ ก็จะมีผลกับ ค่าพลัง ค่าป้องกัน ค่าโจมตี ค่าต้านทานไม่เหมือนกันนะฮะ อันแรกนะฮะ attribute อันแรกจะเป็นเอ่อ Vigor นะฮะ ถ้าเราเพิ่ม Vigor นะฮะ มันจะเพิ่มค่า เอช พี นะฮะ กับต้านไฟนะฮะ เพิ่มความต้านทานไฟ อันถัดมาก็คือ Attunement นะฮะ ตัวนี้จะเพิ่ม เอฟ พี นะฮะ แล้วก็เพิ่มค่า Defense นะฮะ ต่างๆให้เราด้วย อันถัดมา Endurance นะฮะ ถ้าเราอัพก็จะเพิ่มค่า Stamina นะฮะ ตัวนี้ก็แล้วก็เพิ่มค่า Defense กับ Resistance ให้เราด้วยนะฮะ อันนี้ อันถัดมา Vitality นะฮะ หรือ Vitality เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงอะไรนะฮะ ถ้าเราเพิ่มนะฮะมันจะ ทำให้เรา ใส่ชุดหรือถือดาบได้ใหญ่ขึ้นหนักขึ้นนะฮะมันจะไปเพิ่ม Equip Load ให้เรา นะฮะอันถัดมาก็คือ Strength นะฮะก็จะเน้นไปที่ Attack Power นะฮะ ก็ Attack Power จะแขนขวานะฮะ Power Weapon หนึ่ง Weapon สอง Weapon สามนะฮะ นะฮะก็จะมีไม่เท่ากัน อันแล้วก็เพิ่ม Defense ด้วยนะฮะ Strength นี่จะเพิ่มในส่วนของ Defense แล้วก็ถ้าเราอัพไปสูงๆก็จะไปเพิ่ม Resistance ด้วย Dexterity นะฮะก็จะเพิ่มเอ่อ อ๋อโอเค Strength เนี่ยเอ่อจะมีผลนะฮะถ้าอาวุธบางอย่างเนี่ยเราจะต้องใช้ Strength นะครับในการ ถือมันนะฮะถ้าเรา Strength ไม่ถึงเราจะใช้งานมันไม่ได้นะฮะ เพราะนั้น Strength นี่จะเปลี่ยนอัพตามอาวุธนะฮะ Dexterity ก็เหมือนกันนะครับก็บางอาวุธก็ต้องใช้ Dexterity สูงนะฮะอย่างพวกธนูนะฮะก็ต้องอัพตามอาวุธนะฮะสองอันนี้ Strength กับ Dexterity อัพตามอาวุธ ส่วนอันนี้ก็จะเพิ่มเลือดเพิ่มเอ่อ เอฟ พี เพิ่ม Stamina เพิ่ม การถือของนะฮะเพิ่มน้ำหนัก การรองรับน้ำหนักนะฮะส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับอาวุธนะฮะ ส่วน Intelligence กับ Faith นี่ก็จะขึ้นอยู่กับเวทนะฮะเวทแต่ละอันจะใช้ Intelligence กับ Faith ไม่เท่ากันนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะฮะในส่วนของ Attribute ส่วน Luck ก็คือเวลาเราฆ่าศัตรูได้หรือว่าเราเก็บของเนี่ยมันก็จะได้ ของที่ดีขึ้นหรือมากขึ้นนะฮะ เนี่ยฮะ Item Recovery นะฮะจะได้เยอะขึ้นค่าค่าเจอของนะฮะ โอเคเอาไว้เวลาฟาร์ม ในส่วนของ Luck นะฮะ โอเคนะครับผมถ้าเริ่มต้นนะฮะเราก็แน่นอนว่าจะต้องเพิ่ม ค่าเลือดนะฮะเพื่อเราตายยากนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นสายเวทก็ต้องเพิ่มอ่า Acumen นะฮะ แต่ถ้าเป็นสาย Strength ต้องเพิ่มอ่า Endurance นะฮะ Endurance ก็คือใช้ได้ทั้งในการหลบนะฮะมันเพิ่ม Stamina นะฮะใช้ได้ทั้ง ในการหลบและการโจมตีนะฮะ ถ้าเรา Stamina เยอะนะฮะเราสามารถโจมตีได้ต่อเนื่องนะฮะ แต่ถ้าเราโจมตีต่อเนื่องมันจะแรงกว่าโจมตีครั้งเดียวนะครับ ส่วน เวลาวิ่งนะฮะหรือว่าเวลากระโดดหลบก็ต้องใช้ stamina นะฮะถ้าเรา stamina น้อยนะฮะเราจะกระโดดกระโดดหลบได้ น้อยครั้งนะครับไม่ต่อเนื่องมันจะต้องหยุดพักก่อนนะฮะเพื่อให้ stamina ฟื้นขึ้นมานะฮะอันนี้จำเป็นสำหรับสายกระโดดหลบนะครับ กับสายโจมตีรัวนะฮะ ส่วนอันนี้ก็สำหรับสายถือของหนักนะฮะอาวุธหนักโล่หนักนี่ก็ต้องเพิ่ม Vitality นะฮะตอนนี้ โอเคส่วน Strength นี่ก็จะถูกบังคับตามอาวุธเลยนะครับว่า อาวุธแต่ละอันก็จะใช้ค่าเราต้องมี attribute ที่เขากำหนดนะฮะ โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับไว้เจอกัน โอ้เดี๋ยวนะฮะผมลืมอันนี้ มันจะมี Vitality นี่นอกจากเพิ่มเอ่อ Equip Load แล้วมันก็จะเพิ่มในส่วนของ เอ่อ Attunement Slot นะฮะก็คือเพิ่มสล็อตการใส่เวทมนต์นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนี่ผมจะ ไปแนะนำในคลาสที่เขาเล่นเวทมนต์เป็นหลักแล้วกันนะครับในคลาส คลาสของเอ่อ Knight อัศวินเนี่ยก
Very well. Then I cannot.
็ แนะนำการ เพิ่ม level up สำหรับคลาสอัศวินให้เลยแล้วกันนะครับ อัศวินนี่เน้น strength นะครับผม strength ไว้ก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าเราจะได้ถืออาวุธดีๆแล้วก็ฟันแรงๆนะฮะ ส่วนการหลบนะฮะเราก็มีโล่เรามีเกราะอยู่แล้วนะฮะ เราก็สามารถ
Farewell, Ashen One.
เนี่ยเรามีทั้งโล่ทั้งเกราะนะฮะเราก็สามารถลด ความสูญเสียของพลังได้นะฮะ โอเค ตอนนี้เรามีโซอยู่หกร้อยเก้าสิบเจ็ดนะฮะ โซนี่ก็สามารถเอาไปซื้อพวกอาวุธหรือดาบได้จากยายคนนี้ได้ครับ ชุดอะไรเงี้ยยายก็มีขายอยู่ นะฮะ เนี่ยฮะจะมีอันนี้จะเป็น Homeward Bone นะฮะคือเอาไว้กลับบ้านได้โดยที่ไม่เสีย ไม่เสีย soul นะฮะ ถ้าในเริ่มต้นนะฮะก็ให้ซื้ออันนี้แหละครับ อันนี้เก็บไว้นะฮะ เงินเหลือเท่าไหร่ซื้อเก็บไว้ให้หมดเลยนะครับ
Ashen One, be sure to bring most.
เพราะว่าเรา จะ ถ้าเราติดกลับมาไม่ได้นะฮะ คือถ้า กลับมานี่เราต้องตายแน่เราก็ใช้อันนี้ได้นะครับ เพื่อเป็นการ save ชีวิตไม่ให้เราตายนะครับ โอเคครับผม ขอยืนคู่กับน้อง Firekeeper นะฮะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป
Ashen One,
สวัสดีครับ โอเค
produce the
มันจะมีท่า gesture ด้วยนะฮะ เดี๋ยวไว้อธิบายในเขาเรียกว่าท่าท่าทางนะฮะ สำหรับ พี เอส สี่ มันจะมีวิธีกดอยู่ เดี๋ยวไว้แนะนำในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ